สรุปก็คือวันนี้นะครับ ขอบคุณพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับที่พูดได้สะใจมาก กรณีที่ฮุนเซนไปร้องเรียน กับทั่วโลกเลยว่าไทยไร้มนุษยธรรม จะขอส่งทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบเข้ามารักษาในประเทศไทยนะครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่ามายิงลูกน้องผม มึงจะตุยก็ตุยไป นะไม่ต้องมาผมก็ต่อว่าและด่าฮุนเซนว่ามึงหน้าด้าน มึงก็เป็นประเทศ ไอ้ส้นตีน มึงทำไมไม่รักษาประเทศมึงเล่า ก่อนหน้านั้นฮุนเซนก็ประกาศว่าไม่ให้ประชาชนกัมพูชาเข้ามารักษาในประเทศไทย นะ หน้าด้านจริงๆนะครับหน้าด้านจริงๆนะครับ หน้าด้านมากนะครับ เดี๋ยวต้องพูดเพราะหน่อยเดี๋ยวมันเบาะของอีกนะครับมาช่องดำนี่ด้วยนะครับ 2ถ้าเปรียบเทียบฮุนเซนเป็นหญิง นะครับ ก็เป็นหญิงที่นอกใจ มั่นหมายกับประเทศจีนหลอกให้จีนมาลงทุนสร้างท่าเรือมาลงทุนสร้าง เมืองมาลงทุน กู้เงินจีนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ กี่แสนล้านก็ไม่รู้ แล้วจะหาผัวใหม่ นอกใจจีน แอบให้ลูกชายที่เป็นนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตไปแอบติดต่ออเมริกาผ่านเพื่อนมันที่เป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีสหรัฐ นะครับ มันเข้ามาเกเรเรามาบุกเรามายิงเรามายิงประชาชนมายิงโรงพยาบาล พอจะแพ้ แม่งโทรไปบอกทำกำลังเล่นกอล์ฟอยู่ว่าให้ช่วยโทรคุยกับไทยหน่อย นะครับ แล้วก็ ห้าม <laughs> ให้เราหยุดยิงนะครับ ประเทศมหาอำนาจ อย่างสหรัฐ ห้ามเราก็จำเป็นต้องเชื่อนะครับ จีนก็คิดว่าเขมรนี่อยู่กับกูแล้วว่ากูลงทุนกับมึงตั้งเยอะแล้วนะครับอุตส่าห์เอาเรือรบจีนไปปักธงจีนอยู่ในท่าเรือ ที่เขมรแล้วหวังจะได้เปรียบอเมริกา ฮุนเซนแม่นหักหลังจีนได้สะใจมาก นะครับเพราะตอนโหวตเนี่ยจีนเข้าข้างเขมรนะ จีนเข้าข้างเขมรนะครับอเมริกาเข้าข้างเรา นะครับ แต่ทุกประเทศเขาเห็นผลประโยชน์ของประเทศเขาอยู่แล้ว อเมริกาก็กลับไป คุยกับเขมรกูห้ามแล้วนะไม่ให้ไทยกระทืบมึงนะ กูห้ามแล้วนะ ตอนนี้กูขอตั้งฐานทัพนะอเมริกาไม่ได้เป็นเจ้าหนี้จีนนะ แต่ไอเขมรไม่ได้เป็น ลูกหนี้ของอเมริกานะแต่เป็นลูกหนี้จีนมันคิดจะเบี้ยวจีน หนี้แสนกว่าล้านนะครับผมไม่รู้ตัวเลขแน่นอนนะครับ อเมริกาไม่สามารถมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยได้อู่ตะเภาเดิมนะครับ อุดรตาคลีอู่ตะเภาจะขอไปพังงาก็ไม่ได้ จะไปพม่าก็ไม่ได้เพราะพม่ามันปฏิวัติไง เลยคุยกับเขมรเนี่ยนะครับให้เนรทรยศผัวคือจีนนะครับโอ้สะใจมากสะใจมากนะครับ แต่เดี๋ยวจะรู้สึกนะครับ เขมรเดี๋ยวจะรู้สึกนะครับไม่รู้ฤทธิเดชของประเทศจีนซะแล้วนะครับ ไม่รู้ฤทธิเดชนะครับ อาวุธเขาก็ให้มา อาวุธก็ให้มาเงินก็ให้ นะครับแล้วบอกกับจีนว่าจะตั้งฐานทัพไปขอกู้เงินเข้ามาตั้งหลายแสนล้านเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ว่าผมออกมาเนี่ยผมโดยส่วนตัวไม่รู้จักกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ แต่ท่านมีหนังสือสั่งการไปชัดเจนว่า โรงพยาบาลทหารหน่วยทหารหน่วยใต้บังคับบัญชาในสังกัดกระทรวงกลาโหมทุกแห่ง ห้ามให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลการช่วยเหลือการให้โควต้าเรียนโรงเรียนในร้อยจปรของประเทศไทย ตัดความช่วยเหลือมึงกับกูไม่ต้องดีกันแล้วไอสัตว์ เขมร นะครับไม่ต้องดีกันแล้วนะครับ แต่ เหมือนกับผมพูดย้อนนะแต่สังคมโลกเขาจะบีบให้เราครับ เพื่อหลักของสิทธิมนุษยชน หลักของทั่วโลกเราจำเป็นจะต้องรักษา เราก็ตอบไปก็ต้องตอบไปว่าเราพร้อมที่จะทำการรักษาตามหลักสิทธิมนุษยชน แต่ว่า ขณะนี้สถานการณ์ประเทศไทยยังไม่สงบประชาชนคนไทยยังมีความโกรธแค้น ทหารเขมรอยู่ที่มาโจมตีมาเข่นมาฆ่าทำลายอาคารบ้านเรือนโรงพยาบาล นะครับ เกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัย นะครับ แล้วถ้าเขาจะเอาทหารเขมรมารักษาจริงๆ ใครอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับรวมตัวกันเอา 10-20 คนปิดประตูทางเข้าครับ ปิดประตูทางเข้า อย่าให้มันเข้าไปโรงพยาบาลครับหมอพยาบาลก็บอกผมพร้อมจะรักษาอยู่แล้วแต่ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เข้ามาปิดประตูทางเข้า นะครับ ให้แม่นอนตายในรถนั่นแหละ นะครับรอจน ชาวบ้านล้อมรถใส่ออกซิเจนมาออกซิเจนหมด นะครับ ก็เข้ามาที่หลักสิทธิมนุษยชน มันเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ทหารเขาทำแต่ชาวบ้าน เอาชาวบ้านไปปิดเลยครับไม่ต้องมากครับ แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งก็ได้เอารถลูกชิ้นปิ้งขวางตรงประตูนั่นก่อนนะครับแล้วบอกมันมาแล้วไอ้คนที่มันยิงเรามาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคนก็แห่เข้าไปเริ่มเป็น10 20เป็นร้อยนะครับ หมอพยาบาลเขาก็เต็มใจกับเราอยู่แล้วเพราะก็ไม่อยากรับรักษาพวกเคี้ยนี้หรอก นะครับ แต่กฎของต่างชาติมันนั่นเราก็บอกว่าหมอพยาบาลเต็มใจ นะครับ 10-20 คนครับและตำรวจอย่าเสือกไปห้ามเขานะ ตำรวจไม่ต้องไปห้ามเขานะ เราคนไทยด้วยกันต้องรักกันไอ้ห่าถ้ามึงไม่ได้ยิงกูนะ เป็นผู้หญิง จะคลอดลูกเป็นคนแก่เป็นชาวบ้านไม่เป็นไรแต่ทหารมึงยิงกูแล้วกูรอดชีวิตมาแล้วมึงจะให้กูดีกับมึงเนี่ย ทำใจลำบากนะครับแต่ด้วยกฎของ ต่างชาติเขาบังคับเรา เราก็ต้องอาศัยชาวบ้านครับ อาศัยชาวบ้านผู้บริสุทธิ์นะครับ แล้วอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไทยเนี่ย พี่เต่าเราเนี่ยนะครับพี่เต่าคือประเทศไทยเราเนี่ยแม่นเต่า เขมรเขาเชิญต่างชาติไปดูแล้ว ว่าความสูญเสียเขาเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นนะครับแต่ของเราเนี่ย พี่เต่าเราเนี่ยจะเชิญตอนไหนก็ไม่รู้กระทรวงการต่างประเทศจะเชิญทูตต่างชาติไปดูความสูญเสีย โดยเฉพาะ2 จุด จุดที่1ตรงเซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ไปดูมันก็จะเห็นแต่สภาพ ที่เสียหาย แค่นั้น ผมอยากให้ญาติคนที่เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ เอารูปศพที่เสียชีวิตในวันนั้นเนี่ย โดยเฉพาะ3แม่ลูกเนี่ยรวมทั้งญาติพี่น้องด้วยประชาชนด้วย ไปยืนตรงนั้นไปร้องเรียนกับคนต่างชาติว่าเราอยู่อย่างเงี้ย แล้วแม่ เอาจรวดมายิงใส่เรา สูญเสียชีวิตจะกู้ศพก็ไม่ได้จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สอง จุดที่เด็กเสียชีวิตนะครับชาวบ้านแถวนั้นออกไปต้อนรับเขาหน่อยนะครับไม่ได้ไปประท้วงนะครับไปบอกกับเขาว่ามันทำทารุณโหดร้ายมากจุดที่สามโรงพยาบาลหมอพยาบาลออกมาร้องเรียนกับเขาแต่เรื่องภาพถ่ายคลิปวิดีโอทางไทยเราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็มองเหมือนปั๊มน้ำมันไปจอดฉี่อย่างนั้นนะครับ ทีไปมันจัดฉาก เขมรมันจัดฉากนะครับพวกเราก็ทำหน่อยนะครับผมก็แนะนำผ่านสื่อตรงนี้ไปนะครับ กระทรวงการต่างประเทศ หาทีมงานเพิ่มสิไม่ได้เสียสตังค์เลยนะครับ แล้วตอนนี้ผู้อพยพเริ่มเดินทางกลับเคหสถานแล้วนะครับ เริ่มกลับเข้าเคหสถานแล้วนะครับ กลับเข้าเคหสถานได้แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยหรืออะไรนะครับ บ้านเรือนประชาชนที่เขาเสียหายนะครับ เขากลับไปบ้าน โดนไฟไหม้หมดโดนระเบิดหลังคาก็ไม่มีนะครับ ท่านจะระดมคนอย่างไงก็ได้นะครับน้องๆที่เป็นนักเรียนช่าง นะครับเป็นจิตอาสา ไปช่วยกันทำหลังคาก่อนเลยนะครับ ซื้อกระเบื้องไปมุงหลังคาให้เขาก่อนนะครับกวาดเศษซากอะไรต่ออะไรออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยก่อกำแพงก็ได้ฝนตกมันจะได้ไม่เปียก งบอะไรก็ไปด่วนเหมือนจังหวัดสุรินทร์ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติเนี่ยนะครับ ใช้เงินได้เท่าไหร่ไม่รู้200 ล้านมั้งมาเนี่ยนะครับ มันไม่มีการทุจริตกันครับเราช่วยชาวบ้านเราก่อนนะครับช่วยชาวบ้านเราก่อนนะครับแก้ไขทำให้เร็วหน่อยอะนะพี่เต่านะ ไม่ใช่เต่าจะลุ้นเกียรตินะ ท่านรัฐบาลครับ ทำให้เร็วหน่อยนะครับมาเนี่ย ก็มีนักการเมืองไปเยี่ยมเหมือนกันครับบอกเดี๋ยวจะเอาความเดือดร้อนไปเสนอสภา นะครับแล้ว บอก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไอ้คนที่มันเป็นผู้บริหารอยู่แล้วเป็นรัฐบาลอยู่แล้วเนี่ยผมว่าท่านทำได้เลยนะครับ ทำได้เลยนะ ก็ คุณบุ๋มปนัดดาคุณกันจอมพลังเขาก็ทำได้เลยนะครับ ที่จริงนักการเมืองก็รวยๆกันทุกท่านเลยนะครับมีกันเป็นพันล้านหมื่นล้านนะ และได้คะแนนเสียงด้วยนะครับได้คะแนนเสียงด้วยนะครับ ผมว่าสำรวจมาเลยว่าบ้านพังกี่หลังนะครับ บ้านชาวบ้านพังในภัยสงครามครั้งนี้กี่หลังนะครับแต่ละพรรคแบ่งกันไปเลยนะครับผมว่าแม่นดีนะแต่ละพรรคทำแข่งกันเลยนะครับ พรรคนี้แบ่งไป2หลังนะครับและไลฟ์สดตลอดเลยระหว่างก่อสร้างนะครับ พรรคนี้แบ่งไปหลังนึงนะครับพรรค พรรคอะไรพรรคเพื่อไทยไป2หลังพรรคภูมิใจไทย2หลัง พรรคประชาชน2หลังพลังประชารัฐ2หลังบ้านชาวบ้านแม่นเร็วนะครับเพราะท่านได้เสียงด้วยนะฮะได้เสียงด้วยแบ่งกันไปเลย ใช้งบของพรรคท่านแหละครับไม่ต้องเอางบรัฐบาลนะเพราะว่า ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเสียงเสียงละ500เสียงละ800ชาวบ้านจะรักท่านแล้วก็เลือกท่าน แข่งกันทำครับแต่ถ้าแย่งกันนะถ้าแย่งกันให้จับสลากนะครับว่าจะเป็นพรรคไหนนะครับ อย่าใช้คำพูดสวยหรูเลยชาวบ้านแม่งเขายังลำบากนะครับ ชาวบ้านเขายังลำบาก ทำให้เขาเห็นผลดีกว่าครับ ใช้ได้กินได้ครับมาเนี่ยนะฮะ ก็ขอบคุณ ทหารนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ พลเอกณัฐพล รัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมนะครับ ผู้บัญชาการ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ นะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ช่วยกันนะครับกระทรวงกลาโหมโอ้ยช่วยกันทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็แนะนำไปแล้วนะครับถ้ามันมีโดรนตอนนี้เขาห้ามบินโดรนเด็ดขาดนะอย่าไปบินนะโทษติดคุกมีโทษจำด้วยโทษปรับด้วยนะครับ คนเขาเป็นโรคหวาดระแวงกันไงนะครับหวาดระแวงกันพวกเราก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ คำถามช่องแดงมันค้างอย่างเงี้ยแต่ช่องดำนี่มันมาปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ ไม่รู้มันเป็นที่ระบบอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าช่องแดงเขาเมตตาผมหน่อยนะครับเขายังไม่เคยบล็อกผมนะครับ FC ผมก็น่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันมั้งครับเพราะว่าเมื่อกี้มัน 14,000 ทั้งช่องแดงนี่นะครับอันนี้มาช่องนี้หมื่นกว่าแต่ช่องแดงยังค้างอยู่ 8,600 นะครับมาแต่คำถามผมตอบคำถามท่านไม่ได้ไงฮะก็เลยลงมาเปิดช่องดำ ช่องนี้ลื่นดีครับช่องนี้ลื่นดีคำถามลื่นดีแต่มัน ลูกผู้ลากมากดีเขาจะบล็อกผมเรื่อยนะครับ ผมก็เลยต้องมาเท้าความย้อนกับ ท่านที่ช่องดำให้รู้หน่อยนะครับแล้วก็ดีใจกับหลวงตาสุดด้วยนะครับ หลวงตาสุดไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ไม่รู้ใครไปตกแต่งลูกหลวงตาสุดนะครับและก็ชื่นชมขอบคุณหลวงตาสุดนะครับว่าเป็นผู้เสียสละเป็นสายลับของประเทศไทยนะครับแท้จริงแล้วหลวงตาสุดคือพลเอกทหารไทยที่ปลอมตัวเป็นสายลับในเขมรนะครับ จนกระทั่งหลอกไอ้ฮุนมาเน็ตให้มากราบได้เพื่อจะชี้พิกัด ว่าฮุนเซนอยู่ตรงไหนฮุนมาเน็ตอยู่ตรงไหนแล้วจะได้เอาคลิปเพ่นไปบอม ไข่ยักษ์ให้ ตอนนี้เขมรไม่ไว้ใจครับขับไล่ไอ้หลวงตาสุดครับหาวัดอยู่ไม่ได้นะครับหลวงตาสุด <laughs> กูดูหุ่นมึงไปใส่ชุดทหารแล้วมาดมันให้อะนะครับหลวงตาสุดมาดมันให้ ท่านกลับมาประเทศไทยครับหลวงตาสุด ญาติโยมจะได้ถวายตีนให้ฉัน <laughs> ญาติโยมจะได้ถวายตีนให้ฉันครับ มาเนี่ยนะครับ ต้องมีของว่าง ถ้าหลวงตาสุดออกบิณฑบาตต้องมีของว่างด้วยลูกกระสุนดินปั้น จากหนังสติ๊กด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็บอกหลวงตาสุดถวายตีนให้หน่อยนะครับ เวรกรรมตามทันนะครับไอ้สุดมึงนะครับ ตอนนี้หนีไปอยู่ไหนไม่รู้นะครับ เห็นใครบอก เพ่นออกจากไทยก็กลับไม่ได้เขมรก็อยู่ไม่ได้เพราะชาวเขมรขับไล่เพราะว่าเชื่อที่คนไทยไปขอบคุณในหลวงตาสุดว่าเป็นพลเอกปลอมตัวไปนะครับ <laughs> เขาว่าบินไปอเมริกาบินไปแคนาดาแคนาดาก็ญาติโยมที่เป็นคนไทยที่อยู่ในแคนาดาก็ช่วยกันขับไล่ไอ้สุดหน่อยเถอะครับ นะครับ พระที่ยุให้ทหารเขมรมาฆ่าประชาชนชาวสุรินทร์ให้หมดจังหวัดเลยเนี่ย แม่มีแต่เขาสอนปานาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะไอ้สุดมึงแสบจริงๆนะครับ เจ้าวาดวัดไทยอย่าให้จำวัดครับ เจ้าวาดวัดไทยนะครับไอ้สุดนี่พูดภาษาอังกฤษเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไปอาศัยวัดไทยแดกที่นั่นเจ้าวาดวัดไทยอย่าไปให้จำวัดที่นั่นครับบอกอาตมาไม่ต้อนรับพัดที่ มีเถียรจิตเป็นโจร มีแต่เขาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ไอ้สุดนี่เสือก ไปยุให้ ญาติโยมเขาฆ่ากันนะครับ เรารอผลวันที่4อีกครั้งนะครับผลวันที่4อีกครั้งหนึ่งว่าระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศไทยกับ กัมพูชาไปเจรจากันเนี่ยนะครับระบบทวิภาคีอะไรเนี่ยนะครับ ว่าจะคุยกันยังไงโดยเฉพาะประเด็นที่จะต้องคุยกัน อาจจะมีการกระทบกระทั่งและลบพุ่งกันอีกครั้งก็คือ บริเวณ ปราสาท นะครับบริเวณปราสาท ตามเมืองทมเรายึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับล้อมรั้วแล้วนะครับ ปราสาทตาควายนี่แหละครับ ปี54ทหารไทยยังไปหมอบอยู่ตรงนั้นยิงกับทหารเขมรอยู่เลยนะครับ แต่เที่ยวนี้ มันฝังกับระเบิดไว้ทั่วมันเสือกยึดก่อนเราตีกัน บุกชาร์จ5 นาทีสุดท้าย จนได้รับบาดเจ็บ ผมมาคุยช่องดำแล้วพูดไม่ค่อยได้ เดี๋ยวพูดประเด็นสุดท้ายก่อนจะจบวันนี้หน่อยนะครับ กรณี ทัวร์ไปลง พลเอกณัฐพลอีก ไอ้เขมรเนี่ยมันเวรกรรมจริงๆมันตระบัดสัตย์มันให้ข่าวเท็จ มันบอกว่าหยุดยิงกันแล้วทหารเขมรกับทหารไทย ดีใจ จับมือกันแต่ไทยหักหลังจับมันเป็นเฉลยไอ้เวรกรรม ทหารเขมรพวกนี้พร้อมอาวุธนะครับยิงกับเราจนกระทั่งกระสุนปืนหมดนะครับเราเขาบุกจับตุมตัวได้ปกตินี่มันไม่น่าจับกุมตัว ไม่น่าจับกุมตัวครับไอ้ชุดไปจับกุมตัวเนี่ยใครก็ไม่รู้ ที่จริงมันต้องพ่นกระสุนไปให้มันเฝ้า หลุมเพาะที่มันขุดไว้ทั้งหมด นะครับนี่เสือกจับกุมตัวเขามา เราก็ ยึดถือกติกาสากลเป็นสุภาพบุรุษมากทหารไทยครับแม่นจับมาทำไมก็ไม่รู้ จับมาก็ให้เขาอาบน้ำอาบท่าซื้อแปรงฟันยาสีฟันให้มันหาเสื้อผ้าให้มันใส่ใหม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟ ให้บุหรี่สูบอีกต่างหาก เอ้ยทำตัวอย่างเทวดาเลยทหารเราอยู่แนวชายแดนนะถุงเท้ามันตีนเน่าคาเท้าแล้วนะฮะ แล้วก็ถ่ายภาพให้ทั่วโลกเขารู้ว่าเราเนี่ยยึดหลักกติกาสากลนะ แต่เขมรแม่นไปร้อง สื่อมวลชนไปทั่วโลกเลย ว่าเรานี่ไปหักหลังมันจับมือแล้วแม่งก็ตกมือมาจับ <laughs> จังไรจริงๆนะ จังไรจริงๆนะเขมร ฮุนเซน นะครับ ครั้งแรกเราก็มันคุยกันแล้วจะดีกันแล้วจะส่งกลับแล้วแต่พอมันไปโวยวายอย่างนี้ก็เลยต้องมาเข้าสู่กระบวนการสอบสวน ดำเนินความผิดตามกฎหมายไทยในขณะประกาศใช้กฎอัยการศึกโทษก็คือต้องจำคุกก่อน นะครับ แล้วถึงเจรจาไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันไม่ได้ห่วงทหารมันแล้วครับแค่19คน20คนเนี่ยมันไม่ได้ห่วงแล้วครับ แต่มันจะเอาประเด็นไปบิดเบือน จนกระทั่ง ทั่วโลกเขาประณามแล้วนะครับว่า ห้ามเอาข่าวบิดเบือนมาพวกเราเป็นสื่อ เล็กๆทุกช่องทางอย่าเอาเรื่องความเท็จมา พูดเลยนะ แม่มันปวดหัวเว้ยเวลาตามข่าวข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมเนี่ยเอาข่าวตรงๆมาแล้วก็บอกวันที่ด้วยว่าวันนี้วันที่31กรกฎาคม2568เวลา 17.45 น.ให้มันชัดเจนเลยสถานการณ์นะครับ โอ้โหมึงไปเอาข่าวจากไหนมาก็ไม่รู้มาลงแล้วก็ไม่บอกวันที่ด้วยเวลาด้วยนะครับมันก็ปวดหัวนะครับ แต่ก็ขอบคุณนะใครก็ไม่รู้นะครับ ดันไปบอกไอ้หลวงตาสุดไปเปิดเผยความลับให้เขมรรู้อีกนะครับว่าไอ้สุดแท้จริงแล้วมันคือพลเอกทหารไทยนะครับที่เสียสละปลอมตัวเป็นพระเขมร มาถึงไอ้พระไทยถึง20 ปีนะครับ มันปลอมตัวง่ายที่สุดผมจะบอกอย่างนี้นะครับน้องๆที่เป็นรผ.สนามบินนะครับปลอมตัวง่ายที่สุดคือปลอมตัวเป็นพระ หนึ่งไม่ต้องมีเงินติดตัวครับมีกินตลอดเดินบิณฑบาตก็ลาดตระเวนไปด้วยบ้านนี้ใครกี่คนนะครับบ้านนี้ใครกี่คนเดินบิณฑบาตโปรดสัตว์ไปสำรวจได้ทั่วหมู่บ้านนะครับปลอมตัวง่ายที่สุดและสืบข่าวได้ดีที่สุดคือเป็นพระแล้วต้องเป็นหมอดูนะครับเป็นหมอดูนะครับ ไปบ้านนี้อ๋อมีผู้ชายอยู่กี่คนผู้หญิงอยู่กี่คนนี่บ้านไอ้ผู้พันโว้ยนี่บ้านนายอำเภอโว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นอย่าไปไว้ใจพระ นะสองท่านต้องระวังไอ้พวกขายของเล่เดินตามบ้าน ขายเสื่อขายไม้กวาดขายอะไรนะครับ ไอ้พวกเล่ร่อนไปเนี่ยนะครับถ้าขายอยู่กับที่ยังไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าขายเคลื่อนที่แล้วเนี่ยต้องระวัง และไอ้พวกที่พรางตัวไปขายลูกชิ้นปิ้งหมูปิ้ง นะครับ ขายไข่ปิ้งตามหน้า ค่ายทหาร นะครับ อีกอันก็ขายลอตเตอรี่เนี่ยปลอมตัวนะครับเดี๋ยวผมไม่พูดนะครับเดี๋ยวคนที่เขาทำมาหากินนี่จะลำบากนะครับถ้าเจอพระขอตรวจสอบใบสุทธินะครับตำรวจ ยกมือไหว้ ว่าใช่ผมทำมาหมดแล้วครับ <laughs> ทำมาหมดแล้วครับทำมาหมดแล้วนะครับ พูดหมดแล้ว จะไม่บอกแล้วเสือกพูดหมดแล้วไอ้เราก็ปากหมาซะด้วยนะครับ เป็นพระเนี่ยปลอมตัวง่ายที่สุดครับจะแอบพกเข้าลงข้าวหลามมันก็ไม่ตุงนะครับ แอบพกข้าวหลามมันก็ไม่ตุงนะครับ <laughs> ไม่จะได้บอกพวกรปภ.ทสปช.น้องๆตำรวจไงและรปภ.บางทีน้องที่เป็นยามเป็นรปภ.ประจำประตูเข้าสนามบินอะไรเนี่ยรถที่จะผ่านเข้าสนามบินนะครับจะชั้นยศไหน นะครับชั้นยศไหนท่านอย่าไปคิดว่าเขาจำรถท่านได้เพราะท่านไม่ใช่พ่อเขาไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารนะครับ รถกระจกให้เขาดูหน่อยนะครับไม่ใช่เขาแอบเอาคาร์บอมเข้าไปในสนามบินเข้านะครับ รถส่งของต้องลงมาเปิดท้ายรถดูนะว่ามึงเอาโดรนซ่อนไปในนั้นหรือเปล่านะครับ มีอะไรเราก็แนะนำกันเตือนกันนะครับและใครที่มันมีโดรนมาบิน ดูฐานที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย ท่านใช้ข้าวหลามลูกซองเนี่ยให้ใช้ลูกร้อย ให้ใช้ลูกร้อยครับ ลูกร้อย ถ้าไม่มีลูกร้อยก็ลูก70หนึ่งนัดก็ไป100 เมตรหนึ่งนัดก็ไป70 เมตรนะครับไม่ต้องไปใช้ลูก9ลูก9เดี๋ยวมันไม่หล่นครับแต่ถ้าลูก70เนี่ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บเข้าไปล่วงครับตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้าไปล่วงครับมานะฮะ ถ้าโดนลำเล็กนะถ้าโดนลำใหญ่ก็ อีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวกระสุนจะไปหล่นใส่บ้านใครแล้วครับกระสุนลูกซองนะครับ บั้งไฟพญานาคอันตรายกว่านะครับ ผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรครับเอาเดิมๆเลยครับใส่ไม่เป็นนะฮะ ใส่ไม่เป็น ใส่ไม่เป็นจริงๆครับ ทำฟิลเตอร์ไม่เป็นเลยนะครับไม่ได้ไปใส่ฟิลเตอร์ปากดงปากแดงนะฮะมา ไปตามสภาพขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาให้ของขวัญให้ดอกกุหลาบให้กำลังใจอะไรเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะไลฟ์2ช่องนะครับไลฟ์2ช่องอย่างเงี้ยนะครับไอช่องนี้มันบล็อกผมไปไม่รู้กี่ครั้งแหละนะครับ มันมีข่าววันนี้มันเครียดเรื่องปราสาทตาควาย ผมฟังเขาแถลงข่าวแล้วสรุปแล้ว แม่เรายังตีคืนไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดพื้นที่เราได้คืนมาแล้วเราได้อาณาเขตประเทศไทยคืนมาแล้ว นะครับสะใจ11จุด แต่แม่นยึดตัวปราสาทยังไม่ได้และเขมรมันฝังกับระเบิดมันก็ไปประจำอยู่ตรงนั้นแล้ว พวกนี้ผมว่าแม่นล้อมรั้วครับ นะครับมันล้อมรั้วตรงนั้นแน่นะครับแล้วก็บอกว่าปราสาทตาควายเป็นของมันนะครับ มันก็เครียดนะครับผมก็ยังไม่รู้เขาแถลงข่าวมันยังกำกำกลมกวมกำกำกลมกวมอยู่ไงนะครับ พื้นที่เราได้คืนมาเยอะนะเดิมเราอยู่สมมติเราอยู่ริมเส้นฟุตบอลนะเราไปได้กลางสนามฟุตบอลแล้วแต่มันไม่ไปถึงตัวปราสาทไงนะครับ ก็ต้องรอฟังข่าวนะครับมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็ผมจะมาอัปเดตให้นะครับอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยหลังจากที่ผมเสร็จไอ้งานประชุมอะไรผมเนี่ยนะครับ ก็จะมานะครับ จะมาอัปเดตข่าวให้เป็นช่วงๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ บารมีของพระสยามเทวาธิราชบารมีของ พระแก้วมรกตบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบแต่ ความโชคดีเข้ามาในชีวิตนะครับฝากหน่วยราชการด้วยนะครับบ้านเรือนประชาชนที่ เสียหาย ซ่อมวันพรุ่งนี้เลยครับ จะด้วยวิธีไหนก็ช่างนะครับแรงงาน จะใครไปช่วยกันอะไรกันนะครับหรือจะแบ่งให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคไปบ้านละหลังสองหลังทำแข่งกันก็ได้ประชาชนจะได้สรรเสริญ เยินยอท่านนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมครับขอบคุณครับสวัสดี